วันพระใหญ่แม่รีบตื่นแต่เช้ามาทำอาหาร เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ กระเทียมขิงซอยค่ะ ผัดกับน้ำมันนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ใช้ไฟแรง หลังจากหอมฟุ้งแล้วเติมสะโพกไก่หั่น ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เติมเห็ดหูหนู ผัดพอสุกนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสด้วยเต้าเจี้ยวนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง แล้วก็ซอสหอยนางรมตราภูเขาทองค่ะ เป็นซอสที่มีติดบ้านอยู่แล้วค่ะ ตัวนี้อร่อยมาก น้ำตาล พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อแต่งสีให้สวยงามค่ะ ผัดให้เข้ากันจนไก่สุก เมนูนี้เป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย แห้งไปสามารถเติมน้ำได้นะคะ ผัดจนสุกดี หอมใหญ่พริกชี้ฟ้าขึ้นฉ่ายใส่ไปเลยค่ะ ผัดให้ผักสลด แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมไปวัดแล้วค่ะ ฝากเอาไว้ให้เป็นอีกหนึ่งเมนู ลองทำตามกันดูนะคะ